ไอ้นี่มันเครื่องอะไรเนี่ยเครื่องนับเหรอ
แม่ดูนี่นะ
ช้างก็มาทำอะไร
สมมติลูกค้าเดินเข้ามา
เอา
นับคนแม่มาดูแม่มาดู
แล้วเดินออกไปดิ
Excellent.
เอาเดินเข้า เดินออก
Wow!
อ๋อช้างประดิษฐ์เป็นเครื่องนับเหรอ
Cool!
ไหนดูตัวเลขมันนับจริงป่ะ
มีทั้งหมด90 คนแล้ว
เดี๋ยว
ได้ไหม
อ๋อมันมีเซ็นเซอร์ตรงไหนอะ อ๋อเซ็นเซอร์สีแดงสองอันนั้นเหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แม่บังมันอะ บางทีมันก็ error บางนิดหน่อย
อ่ะ โอ้โหเครื่องนับเราจ้างเดิน
แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งแม่นะพอหนูฝังเลย
ฮะ ขวางคือ
มันก็จะนับไปเรื่อยๆ แต่มันคงไม่มีใครยืนขวาง
Great!
แต่จริงๆนะแม่ไม่ตั้งหนูมาหนูจะมาวางตรงนี้
อ๋อ
ไว้นะ ไม่มีคน
ไหนงง
จริงหนูจะมาวางไว้ตรงนี้
อุ้ยบ้านเราคนเข้าออกน้อย ต้องไปร้านเซเว่น ถ้าหนูอยากทดสอบอุปกรณ์ของหนูว่า
แม่ไปเขียนโค้ดแป๊บ
ไปเขียนโค้ดแป๊บนึงอ่ะหนูปิดเครื่องไปแล้วเหรอ อุ้ยช้างมันเก่งจังเว้ยฮะเนี่ยทำเครื่องประดิษฐ์การนับด้วย ต่อยอดจากเมื่อวาน ไหนอะ ก็แม่ยืนบังไม่เห็น อ้าวนับแล้ว
โอ้นับเลยไม่ทำ เพราะว่าที่เอาฝรั่งมัน
นี่ไงเก้าอี้หวายตัวเตี้ยหรอวางบนเก้าอี้หวายเตี้ย
ถ้ามันสูงขึ้นมันจะได้ระยะได้
ใช่อะ
อย่าเพิ่งวัดไว้ดิ
ให้มันสูงขึ้นเหรอ ในระดับนี้
ไปเขียนโค้ดกัน
อ่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเก่งจริงๆเลยค่ะ ครับนี่ดูเครื่องประดิษฐ์เขา แม่ยังทำไม่เป็นเลย ต่ออะไรเยอะแยะไปหมดสายเสือเนี่ย8 ขวบทำได้ขนาดนี้ เก่งจริงๆเลยลูกฉัน ค่อยๆคิดมาใช้งานได้ ไปแกล้งเขาช้าง ไหนคนประดิษฐ์มองหน้าหน่อย
ทำไมมันค้าง
ใน ช้างมา
แป๊บนึงปวดขา
อ้าว อ้าวแฮงแล้วเครื่องแฮงแล้วเอาแก้ก่อนเร็วช่าง มันทำงานไม่หยุดเลย อ้าวไหนดูโปรแกรมที่กดที่สั่งดิ เขียนโค้ด เขาเรียก coding เหรอ
ทำไมรอบนี้มันกลายเป็นร้อน
อืม อืม